สวัสดีค่ะพบกับข่าวการศึกษาคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงนี้นะคะเราจะเริ่มต้นกันที่ครม.ค่ะอนุมัติงบ 1,800 ล้านบาทให้กับลูกจ้างสพฐ.มั่นใจมีเงินดูแลกลุ่มบุคลากรได้อย่างเพียงพอจนถึงสิ้นปีงบประมาณอย่างแน่นอนขณะเดียวกันค่ะได้มีการของงบปี 2566 ครอบคลุมเรียบร้อยแล้ว นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ว่าที่ประชุมได้มีมติอนุมัติในการจัดสรรงบประมาณ 1,800 ล้านบาทตามที่กระทรวงศึกษาธิการเสนอขอไป โดยเป็นงบที่จะต้องมาดูแลโดยเฉพาะครูทั้ง 16 ตำแหน่งซึ่งเป็นกลุ่มหลักได้แก่ครูผู้สอนกลุ่มครูขาดแคลนกลุ่มครูคลังสมองครูวิทย์คณิตกลุ่มครูที่ดูแลน้องเด็กพิเศษบุคลากรด้านธุรการและนักการภารโรง โดยกระทรวงศึกษาธิการได้ให้ความสำคัญกับบุคลากรทุกกลุ่มค่ะจึงได้จัดสรรงบประมาณเพื่อให้ดูแลกลุ่มบุคคลดังกล่าวได้ถึงสิ้นเดือนกันยายนหรือสิ้นปีของงบประมาณ อย่างไรก็ตามค่ะงบประมาณดังกล่าวเป็นการอนุมัติเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2565 ซึ่งเป็นงบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินและจำเป็นเพื่อเป็นค่าตอบแทนและค่าจ้างผู้ปฏิบัติงานให้ราชการสำหรับเขตพื้นที่และโรงเรียนเป็นวงเงินประมาณ 1,848 ล้านบาทโดยประมาณ ทั้งนี้งบดังกล่าวท่านนายกรัฐมนตรีได้จัดสรรงบส่วนกลางมาให้ค่ะเนื่องจากงบปกตินั้นไม่เพียงพอเนื่องจากกระทรวงศึกษาธิการมีอัตราลูกจ้างดังกล่าวทั้งสิ้นอยู่ที่ 61,119 อัตรา ซึ่งก่อนหน้านี้มีการคาดว่าจะมีงบจ่ายไม่เพียงพอแต่ขณะนี้มีงบจ่ายได้อย่างเพียงพอขอให้ทุกคนสบายใจว่าจะมีงบประมาณเพียงพอที่จะดูแลบุคลากรไปจนถึงสิ้นปีและในปี 2566 กระทรวงศึกษาธิการก็ได้จัดทำงบประมาณเข้าไปแล้วซึ่งงบประมาณดังกล่าวสามารถครอบคลุมได้ทั้งหมดค่ะ